สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวมาเช็คราคากันครับวันนี้ว่างัวจะเป็นอะไรครับ อ่ามาเปิดตัวนี้ก็ได้ครับอ่าเปิดตัวอ่าคู่นี้ มันเป็นแม่ลูกหรือว่า คู่ไม่ลูกคู่แม่ลูกอะ อ่าแม่มันใส่แล้วยัง
แม่แค่ห้าหกเดือนแล้ว
แม่ได้ห้าหกเดือนแล้วครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับเนี่ยครับลูกแม่ อ่าคู่แม่ลูกลูกแม่นะครับผมนี่แม่ใส่ได้ห้าหกเดือนใส่ยังไว้ป่ะ
ก็ขึ้นครับ
เอาป้อขึ้นไว้นะครับผมคู่นี้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นไปครับ
หกหมื่นปลายครับผมหกหมื่นปลายนะครับคู่แม่ลูกแม่นะครับเนี่ย เนี่ยลูกมันลูกมันก็เป็นสาวน้อยแล้วนะครับผม แม่ท้ายสูงกว่าประมาณประมาณร้อยสี่สิบครับท้ายแม่มันนะครับผม ประมาณหกเดือน ครับเนี่ย นี่ครับประมาณนี้นะครับหกหมื่นปลายนะครับเนี่ยครับคู่แรกครับผม ไอ้ตัวไหนครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครับ
อ่าแล้วก็มานี่ครับผมสาวนะครับสาวน้อย
เอาหน่อย
สี อ่าขาวอ่าสีเม็ดข้าวเปลือกครับผมเท่าไหร่พ่อเนี่ย
สายสองหมื่นไปครับ
สองหมื่นปลายนะครับผมอ่าท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบบ่เกินร้อยสามสิบห้า สองหมื่นปลายครับ
สองหมื่นสาม
อ่าสองหมื่นสามชุดนี้ครับผม อ่าพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจครับผมติดต่อมาได้มาต่อรองเอาครับนี่เจ้าของวัว ผสมครับผมอ่าขอบคุณครับพ่อมันๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่าขยับมาใกล้ๆกันนี่ครับเป็นงัวปูครับปูน้อยนี่ตัวไหนครับช่าง สิบห้าเครื่อง อ่าพ่อผมอ่าลูกเคอรี่นะครับ อ่าใบเป็นของเคอรี่นะครับพ่อนะครับสิบห้าเครื่องครับนะใบของเคอรี่ นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้สิบห้าเครื่องนะครับผมเนี่ย อ่านี่ครับงัวปูนะครับขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนี่เหรอ อ่าคู่แม่ลูกนี้สาวเก้าเกิงนะครับลูกแม่นะครับผม ผอมมันขาดน้ำเลี้ยงนะครับผมเนี่ย อ่าสาวเก้าเกิงครับนั่นแม่นก่อน เนี่ยครับผม อ่า เนี่ยเนี่ยครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับงัว อันนี้สาวหกเนาะ อ่า อ่าแยกแยกแยกลูกมาแล้วครับผมแยกแม่แยกลูกครับอันนี้เท่าไหร่ก็ สาวหกนะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ชุดนี้นะครับผมนี่ อ่าเจ้าของงัวครับ ของช่างดีครับผมพี่น้องเพิ่งใจโทรมาครับติดต่อมาต่อรองเอาได้ครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
สามหมื่นไป
อ่ะมาพอนี้ครับผมอ่า หัว อ่ะนี่ครับผมกระทบครับงามๆอ่ะ มาลูกสีวายนะครับผมอ่ะได้ลูกสีวายแต่ว่ามันบ่ได้ใบมันเนาะ
ครับ
มีใบเท่าไหร่ก็ลุงยินเนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าอ่านี่ครับผม
ใจเอาอยู่แต่เดี๋ยวลงที่
สามหมื่นห้าพอฟังครับพอซื้อพอต่อ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ซื้อได้สบายสบายครับ นี่ครับ นี่ นี่ ครับสามหมื่นห้านะครับท้ายกับประมาณเมตรสามสิบห้าเมตรสี่สิบนะครับ เนื้อตัวดีหน้าตาก็งามอยู่ครับผมล้นธรรมชาติครับ ติดกระทบหู สามสิบห้าแม่นี้แล้วมึงเห็น สามหมื่นสองแม่นี้ได้หืนหรือยัง ผสมได้เดือนปลายครับ อืม ผสมได้เดือนปลาย สามสิบสองนะครับผสมได้เดือนปลายครับ อืมถ้าผสมรอด อืม อ่านี่ครับตัวพ่อพันธุ์นะครับผม อ่า อ่าทายาท ทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกแสดงว่าตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม เค ดี เอฟ เก้าครับผมบุญน้อมฟาร์มนะครับ อ่า นี่นะครับผมผสมวันที่สี่เดือนสิบครับผมได้เดือนเดือนปลายครับ อ่า
สามจุดสอง
อ่า นี่ครับผม นี่ อ่า ได้เดือนปลายครับสามสิบสองครับต่อรองได้เนาะตัวนี้เหรอ อ่าตัวนี้สามสิบสองนี้ท้องว่างเนาะ อ๋อผสมแล้วครับอันนี้ผสมพ่อนะครับผมตัวนี้สูงประมาณ ท้ายน่าจะเมตรห้าสิบนะครับผมเป็นรอยนะครับติดกระทบนิดนึงครับ นี่ครับชุดนี้ครับผมนี่เจ้าของวัวครับผม ลุงวินครับสวินฟาร์มครับพี่น้องเพิงใจโทรมาเนอร์มาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่าขยับเข้ามาตรงไหนนะครับผมอ่าสาวน้อยคู่นี้นะครับผม อ่าสาวหกเหรออ่าสาวหกแล้วครับตัวละหมื่นสามนะครับสาวนะครับคู่นี้นะครับเป็นเป็นคู่นะครับผมสาวน้อยนี่ครับผม อ่า ฮะอันอันนี้อันนี้คืออย่างเนี้ยค่าอย่าง เอาก็นึกว่าเอามาเฮ้อโอ้ เออ ไหนมีไหนแฮมครับไหนแฮม คู่นี้
นี่ครับตัวนี้
ไหนตัวนี้เหรออ่า
ซี เอส ครับ
อ่าตัวนี้หมื่นพันอ่าตัวนี้ก็สาวน้อยเนาะ
สาวน้อยครับ
อ่าตัวนี้ก็สาวน้อยครับหมื่นพันครับ เนี่ยอ่าตัวนี้ ตรงนี้นะครับหมื่นพันอ่า อ่าตัวนี้หมื่นกะ นี่หมื่นเนาะฟู ฟูนี่หมื่นนี่ เนี่ยฟูนี่หมื่น
นั่นมันจะอยู่บนรถ
อ่าหมูนั่นอยู่บนรถครับเออนี่ก็มีมีด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าชุดนี้นะครับอ่านี่นี่เจ้าของเสเก้งครับ อ่าพี่น้องปึงใจโทรมาติดต่อครับผมมาต่อรองเอาครับผมคุยกันได้ขอบคุณครับมันๆครับ
มาซ้อเฮา
อ่ามา
ห้าหมื่นเจ็ด
ขยับมานี่ครับผมตัวนี้ตัวไหนครับ
สามสาม
ตัวนี้เหรอ
กู้นั้นห้าหมื่นเจ็ดครับ
กู้กู้ใหญ่ปะกะ อ่าตัวน้อยนี้สาวสามนะครับผม ตัวน้อยนี้สองหมื่นสามนะครับ แม่นะครับ มากู้นี้ครับกู้ใหญ่นี้ห้าสิบเจ็ด
แล้วกู้คือก็ห้าสิบเจ็ด
ตัวนี้ครับตัวนี้กะ
ตัวนี้ครับตัวเพศ
อ๋อตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับแม่สาวนะครับผมตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้
ครับ
ครับผม นี่
ห้าหมื่นเจ็ด
กู้นี้นะครับห้าหมื่นเจ็ดนี่นี่นี่กู้นี้นะครับ อ่ะเนี่ย นี่นะครับผม นี่นะครับ กู้นี้นะครับห้าสิบเจ็ดครับสาวนะครับ ผม
อยู่ตั้งแต่ห้าสิบ
สาวพร้อมพร้อมจะใกล้จะได้ผสมนะครับ คู่นี้ก็ห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า คู่นี้ก็คู่แม่ลูกนะครับ ผมนี่ลูกหนาๆเนี่ยครับผมแม่โบทเนี่ย เนี่ย แม่มันนะครับ ผมนี่ เนี่ย ลูกหนาๆนี่ครับ ผมนี่ห้าสิบเจ็ดเหมือนกันครับ ผม นี่รู้
อันนี้จะได้สามเดือนแล้วครับ
อ่า ตัวนี้ผสมจะได้สามเดือนแล้วผสมยังไงครับ
สติงเลีย
สติงเลครับอ่า
สองพันห้ากันเจ้ามันเหมาเลย
อ่า ครับผมสติงเลอ่าเท่าไร
เที่ยวสอง
เท่าไรครับนี่
สี่หมื่นสาม
ตัวนี้สี่สิบสามครับผมอ่าตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับติดกระทบ
แล้วปลูกคุณ
แข้งขาใหญ่
เจ็ดหมื่น
สูงเกือบเมตรห้าสิบนะครับท้ายนะครับผมนะ ก็ขยับมา คู่นี้แฮม
เจ็ดหมื่นครับ
คู่นี้เจ็ดหมื่นครับผม
แม่มันต้องได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
อ่า แม่ลูกแม่นะครับอ่าแดงๆแม่มานได้แม่มานได้เจ็ดเดือนแล้วครับ อ่ะ
ครับแม่ลูก
นี่ครับ
ครับแม่ลูกครับ
อืมคู่แม่ลูกอ่ะเจ็ดหมื่นครับนี่
เจ็ดหมื่นครับ
หัวสาวนะครับผมเออมันใช่อ่าแม่
ไอ้ไอ้นั่นแค่มันซื้อตัวนั้น
ก็แม่ นี่ แม่มาแล้วนะครับผม แม่มันใส่ตัวได้ไหมครับ
ไป
เจ็ดหมื่น
มันจะล้อมหัวตัวเนี่ยนะ
แม่มันใส่ผสมยังไง
มีมีใบครับ
อ่าแม่ผสมยังไงครับอันนี้เป็นแม่ลูกแม่นะครับคู่นี้เจ็ดหมื่นนะครับ นี่
ท่านมาในของ
นี่ ครับผมเหมาะครับลูกเหมาะครับลำตัวยาวหลังตรงดี อ่า
เนี่ยครับ
แม่ใส่ตัวนี้เหรอ
ครับ
อ่าแม่ใส่สติงเลนะครับผมสองศูนย์หนึ่งก้ามปูฟาร์ม
แต่ตัวนี้มันมีใบครับ
ครับผม
ขนาดเนื้อคือผมเซาเซียน
อ่าเนี่ย
แต่กี้มันว่าเอาคนเดียวเลยล่ะ
เนี่ยเนี่ย
มันว่าจะล้อมกำหวะ
ครับผม สติงเลนะครับผม แม่ใส่สติงเลนะครับผมแต่ว่าลูกมันนี่ตัวนี้นะครับ
ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
อ่าได้อ่า สิบเจ็ดเมษาครับผมได้เจ็ดเดือนแล้วครับได้หกเจ็ดเดือนครับ
ตัวนี้ใบตัวนี้
อืมอ่าอันนี้อันอันนี้เป็นใบตัวนี้นะครับผม อ่าหกแปดนะครับเคหกแปดนะครับนี่
วันนี้ก้าวหน้าจะได้สามเดือน
อ่านี่นี่ นี่ครับตัวนี้ใบตัวนี้นะครับ อ่าชุดนี้ครับนี่เจ้าของหัวครับผมเนี่ยปาเจนครับ
ครับ
พี่น้องปึงใจโทรมาครับติดต่อมามาต่อรองครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่ามาพอนี่ครับ ชุดชุดน้อยนี่นะครับกู้นี้สามหกเกิงครับ อ่าเนี่ยสองหมื่นหก อ่านี่ครับคู่นี้นะครับประมาณคู่นี้สามหกเกิงตัวนี้ตัวนี้หมื่นสองครับ อ่าตัวนี้บีบนะครับผม ลูกผสมนะครับอ่าหมื่นสองอ่าคู่คู่นี้นะตัวนี้นะ
ตัวนี้ของไอ้นง
อืม
เนี่ยได้ผมไปน้ำค้างครับแล้ว
หัวโล้นนี่เท่าไหร่
สิบเจ็ดเกิน
อ่าหัวโล้นนี่สิบเจ็ดเกิงแม่แดงนี่เท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่น
เท่าไหร่แม่แดงนี่สามหมื่นนะครับผมตัวนี้สิบเจ็ดเกิง อ่านี่นะครับสองชุดนะครับชุดนี้ของป่าบุญธรรมนะครับเนี่ย อ่าชุดนี้ของป่าบุญธรรมนะครับชุดน้อยเนี่ยผมใส่เบอร์ไว้ให้นะครับผมชุดน้อยนี่ป่าบุญธรรมนะครับผมอ่าส่วนคู่นี้นะครับของป่านงนะครับผมนี่ นี่นะครับผมสิบเจ็ดเกิงครับสามหมื่นนะครับผมต่อรองได้นี่ ของป่าบุญธรรมนะครับชุดนี้เดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้ครับอ่าเพิ่งกับซื้อขายกันนะครับผมนี่ บรรยากาศนะครับผมพี่น้องครับอ่าเนี่ย วันนี้นะครับผมอ่ะ ขอบคุณครับผมมันมานะครับ อัพขยับเข้ามาทางกลางนี้ครับผมอ่า แม่ประมาณ ผสมหรือยังครับนี่
ผสมเรา
ผสม
สองเดือนปลาย
ผสมได้สองเดือนปลายครับใส่ใส่อย่างไว้ครับ
พ่อทับประมาณ
พ่อทับบามันแดงนะครับผมผสมได้สองเดือนปลายครับ อ่าแม่บามันครับลำตัวยาวๆครับทำเขาแล้ว ผสมได้สองเดือนปลายครับข้อบามันแดง ท้ายสูงประมาณเมตรห้าสิบครับ ลำตัวยาวๆครับอ่ะ ก็ถือว่า ถือว่างามอยู่ครับผมเท่าไหร่ไอ้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านะครับราคาเปิ้นอ่าราคาห้องอยู่สามหมื่นห้า นี่นะครับผม ลักษณะอ่าสามหมื่นห้า อ่ะ เนี่ยครับอ่าลำตัวยาวๆผสมพ่อบันมันแดงได้สองเดือนปลายครับสามหมื่นห้านี่ครับเจ้าของเปิ้น
สามเดือนนี่
ครับผมไอ้ยังครับ
ตองครับ
ไอ้ตองนะครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
สี่สี่หก
สี่สี่หก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องเพึงใจครับติดต่อมาหาไอ้ตองได้ครับมาอู้กันได้ขอบคุณครับมันๆครับ อ่ามาพอชุดนี้ครับผม อ่า บทนี้ตัวใดเนี่ย
ตัวนั้น สิบเจ็ดเกิน
อันนี้สิบเจ็ดเกินครับผมนะ หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับอันนี้ซาวหกเกินอันนี้หมื่นว่าสองหมื่นหกห้าร้อย อ่า อ่านี่แดงครับสูงกับประมาณเมตรสี่สิบครับท้าย นี่ แม่น้อยนี่หมื่นหกอะ แม่น้อยนี่หมื่นหกครับผมนี่ นี่ครับชุดนี้นะครับสามตัว สาวนะครับสาวน้อยถือว่าสาวน้อย อ่านี่มุมนี้นะครับนี่เจ้าของวัวครับพ่อจันเฮาครับผม พี่น้องสนใจนะครับพึงใจก็ติดต่อมาได้มาต่อรองนะครับผมขอบคุณครับพ่อมันมานะครับผม อ่ามาพอกู้น้อยนี้ครับผมเนี่ย อ่าสาว กู้นี้สองสองหมื่นหกครับสองหมื่นหกครับผมกู้นี้นะครับอ่า สาวน้อยนะครับหมูนี้ อ่านี่สองหมื่นหกนี่นะครับผมกู้นี้แล้วแล้วนี่แล้วครับผมจุบนี่ลูก
นี่คู่นี้กู้แม่ลูก
อันนี้กู้แม่ลูกนะครับผมกู้แม่ลูกนี้ตัวใดครับ
นี่สองหมื่นแปดครับ
ลูกปูนะครับผมสองหมื่นแปดนะครับผม แม่มันก็ครับ
แม่นี่กำลังกำลังผสม
กำลังผสมนะครับเนาะอ่าครับผมนี่ กำลังผสมอันนี้สองหมื่นแปดครับนี่แม่นก็ครับผม
แม่ครับแม่เมือง
อ่าแม่เมืองนี่ตัวครับแม่เมืองนี่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้หมื่นสองครับ
อันนี้หมื่นสองครับผมนะชุดนี้
หมื่นสอง
อ่าตัวนี้ก็หมื่นสองครับนี่ครับแม่เมืองนะครับหมูนี้ นะครับชุดประมาณนี้นะครับผมราคานี้นี่เจ้าของวัวครับผม
ครับ
สมมาแล้วครับอันชื่ออย่างครับผม
ไอโน่ครับ
ไอโน่
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
แปดห้าสองห้าครับ
แปดห้าสองห้าครับอ่าพี่น้องพึงใจนะครับสนใจลักษณะนี้ก็ติดต่อมาได้ครับมาต่อรองเอาครับผมอ่าขอบคุณครับมันๆครับ นี่กะ อ่าอันนี้ตัวตัวนี้ตัวใดเนี่ยปูแดงเนี่ย สิบเจ็ดหมื่นเจ็ดครับอ่าปูแดงนี่นะครับผมว่า เข้าคุณครับผมอืม อ่าผู้เข้าคุณครับผมสิบเจ็ดเนาะ ตัวเดียวนี่เนาะ ตัวเดียวนี่ครับวันนี้ตัวเดียวนี่นี่ครับผมลุงทองนะครับผมเนี่ยพี่น้องปึงใจกับโทรมาใส่เบอร์เฮืออ่าที่เหลือนี่ก็ขายแล้วครับผม นี่ขายไปละนี่ซุ้มนี้นะครับผมอ่ะ นี่นี่ครับผมลุงทองครับขอบคุณครับมันๆครับ
สามหมื่น
อ่ามาพอ
พร้อมมาสมแล้วค่อยหมื่นขนาดละ
ชาโลเล่ครับผมโอ้งามครับผมอ่ะถือว่างามครับอันนี้ ชาโลเล่ครับพร้อมผสมพร้อมผสมครับสาวพร้อมผสม
ก็หมื่นขนาดละ
อ่า สามหมื่นครับราคา ชาโลเล่ครับอืม อ่าอ่ะก็ลักษณะสมบูรณ์ดีครับลำตัวยาวๆชาโลเล่ครับผมเนี่ย
จุกคอตรงอ่ะ
ถือว่า ถือว่าใช้ได้ครับ สามหมื่นครับราคานี่ครับตัวเดียวนี่ครับ มาไหนแม่น้อยแม่ไหน
ตอนนี้มันหาย
ครับ แม่น้อย เนี่ยแม่นี้ครับอ๋อแม่น้อยแม่นี้นี่ตัวใดนี่
สิบห้ากึ่ง
สิบห้าเกิงครับสิบห้าเกิง นี่ครับนี่ นี่ครับสิบห้าเกิงลักษณะนี้ครับ อ่าเปิงใจครับผมติดต่อมาครับนี่เจ้าของงัวครับเสียเจครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องเปิงใจก็โทรมาสอบถามได้ครับงัวลักษณะต่างๆขอบคุณครับผมมันๆครับ อ่ามาพอมีกี่ตัวนี่
อ่าเนี่ยแม่นหมด
แม่นหมดเนาะอ่ามาพอชุดนี้ครับผมอ่าเข้าคุณครับผู้ดำนี้
ตัวน้ำนี่ลุงอินว่าตามให้
ครับผมตัวดำนี้สามห้าอยู่อ่าสามห้านะครับตัวแรกนะครับผมตัวดำนี้สามห้านะครับผมมาตัวนี้เหรอ ตัวนี้สามสามครับอ่าอ้วนดีนะครับผมชุบชุบนี้กับแม่เนาะ อ่านี่นี่กับแม่นตัวนี่อีตัวไหน
อันนี้ ตัวสิบสี่
สิบสี่นะครับตัวนี้นะครับผมอ่าสิบสี่นี่ครับผมชุดนี้นะครับ อ่าอ่านี่ครับชุดนี้หมูนี้แม่นเหรอครับ อ่าสามตัวนี้ตัวสิบสี่นะครับผม นี่ นี่นะครับหนึ่งสองสามนี่ สิบปลายนะครับหมูนี้ตัวดำนี่แม่นก่อ ตัวดำนี่ตัวไหนครับ ฮะ อ๋อตัวดำของลุงหมีครับผมนี่ครับชุดนี้นะครับผม สายเข้าคูณนะครับนี่ นี่นี่ เนี่ยเจ้าของวัวครับผม นี่
เออต้องไข่มาละ
นี่ ลุงอินนะครับผม
ต้องไข่มา
อืม นี่นี่ ครับติดต่อมาอยู่ครับเนี่ยของลุงอินครับพี่น้องพึงใจนะครับผมติดต่อมาได้มาดูตัวมาต่อรองเอานะครับผมใส่เบอร์โทรไว้เถอะเบอร์เก่าเนาะ
ครับเบอร์เก่า
ครับผมพี่น้องพึงใจโทรมาเนอะขอบคุณครับมันๆครับผม อ่าขยับมานี่ครับผมอ่า มามาแม่นี้ก่อนครับแม่ดำหน้าแม่มดดำมอมมอมนะครับผม อ่าเนี่ยตัวนี้ตัวไหนไอ้
สิบแปดเจ้า
หมื่นแปด อ่าตัวนี้หมื่นแปดครับผมอ่าหมื่นแปดเพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่ครับผมอ่ะบรรยากาศนะครับตัวนี้หมื่นแปดแล้วตัวแดงนี่เนาะพี่
แสดงที่สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดมาแล้วยังเนี่ย
ยังเจ้า
นะตัวแดงนี่สองหมื่นเจ็ด
แจนะวันนี้มันดิ้น
ครับ
วุ่นวายนะ
อ่ามีเมือกหน่อยๆครับอ่าสองหมื่นเจ็ดครับตัวนี้นะครับท้องว่างอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้เนาะ
ตัวนี้สิบแปดใช่ครับ
ตัวนี้หมื่นปลายครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสามเดือนงอเอาลักษณะดีครับนอกไง นอกไงแข้งขาเนื้อตัวเอาใช้ได้ครับผมพอคุมฝูงพอได้อยู่หมื่นปลายครับพอถึงสองหมื่นตัวนี้ไม่น้อย
ครับแม่ครับ
ตัวนี้เหรอตัวเมืองนี่เหรอ
ตัวนี้ห้องงานสิบสามครับ
สิบสามนะครับแม่นะครับตัวนี้นี่ครับชุดนี้ครับ อ่าสี่ตัวนี้นะครับผม อ่าพี่น้องพึงใจนะครับผมติดต่อมาครับนี่เจ้าของวัวไอ้มุ้ยครับนี่ติดต่อมาหาปีก็ได้นี่ โทรมาครับใส่เบอร์ไอ้มุ้ยไปเฮือครับพึงใจโทรมาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับพี่เหมือนมันครับ อ่ะมาพอนี้ครับผมแยกลูกไปแล้วครับ สามห้าครับแม่บดนะนะ เนี่ย อ่าใส่ได้เดือนไปครับสูงประมาณเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบห้า ใส่ได้เดือนไปผสมยังไง หมูอ่าเจ้าเจ้าเปิ้นวาครับป้อป้อคุมนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเจ้าของวัวครับผมนี่ลุงยุทธครับ
ครับผม
พี่น้องเปิงใจก็โทรมาเนอะใส่เบอร์โทรไปเถอะครับมาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับมันมันผม อ่าขยับมานี่ครับผม นี่ครับอ่า แม่นี้ครับผม มันกะ กี่เดือนแล้วครับ ได้ห้าเดือนไปใส่พ่อไหนไว้ครับผม ฮะ ใส่ลิโก้ไว้นะครับผมอ่ามีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอด
ลิโก้นะครับห้าเดือนไปเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นแปด
สามสิบแปดห้าร้อยสามสิบแปดห้าร้อยครับสูงประมาณเมตรสี่สิบบวกครับผมท้ายนะครับเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบห้า
ท้องสาว
สาวท้องสาวนะครับท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรก
เนี่ยตัวกี่ตัวเนี่ย ตัวเดียว อันนี้นี่นี่ทำตัวครับเอา อ่าตัวนี้ แม่นี้ใส่หรือยังมาหรือยัง
ไม่ได้ใส่ได้เดินไป
แม่นี้ได้เดือนไปครับใส่ยังไว้ฮะ
สามหมื่นไป
สามหมื่นไป
อันนี้มีลูกละ
อ่าสามหมื่นไปครับมีลูกมาแล้ว สามหมื่นไป
สติงเลย
อันนี้ใส่สติงเลย์ไว้เนาะ
มีใบมีหลอด
ใส่สติงเลย์มีใบมีหลอดอ่า อันนี้ตัวนี้ของลุงหนอมเนาะ
ครับผม
อ่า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 นี่นะครับผมอ่าตัวนี้ของลุงหนอมนะครับผมเนี่ยลุงหนอมน้ำดิบครับเบอร์โทรใส่เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ครับผมอ่าตัวนี้ของพ่อคำเนาะ อ่าตัวนี้ของพ่อคำครับผมนี่ตัวนี้ อ่าเนี่ยใส่ลูกลิโก้นี่ครับเจ้าของวัวครับผมอ่าพี่น้องปึงใจครับสองตัวนี้นะครับแม่มัน อ่าปึงใจกับโทรมาต่อรองเอาได้ครับขอบคุณครับมันมันครับ อ่ามาขยับเข้ามามุมนี้ครับมาพอตรงนี้ อ่ะแม่ แม่เม็ดข้าวเปลือกนี่ครับหูบดบดอ่ะเม็ดข้าวเปลือกนี่ ลุงสอนเท่าใด เนี่ยของลุงสอนเท่าใด
เดี๋ยวไปสอนห้องเสือสองครับ
ตัวนี้กะ
ครับ
อ่าชาวป่ายนะครับชาวป่ายนี่นี่ของใคร
อันนี้ของพ่อกำนันทรัพย์ครับ
อ๋อพ่อกำนันทรัพย์อันอันนี้ของลุงสอนชาวป่ายเนาะ
ตัวนี้มันจวงนี่
ตัวนี้ตัวนี้ชาวป่ายครับ ตัวนี้เหรอ
นี่ก็สิบห้าครับ
อ๋อสิบป่ายครับเพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่ครับผมนี่ สิบห้านะครับเนี่ยนะครับลุงสอนนะครับกำลังต่อรองกันนะครับผม เอาบังคับไปลูกกวดนะครับนี่คู่นี้นะครับพี่น้องครับเพิ่งใจกันติดต่อมาได้ครับผมใส่เบอร์ลุงสอนไว้ให้ครับผมหมวกลายเนี่ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่งใจกับโทรมาครับผมเนี่ย นี่นะครับผมของลุงสอนสองตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยมานะครับผม เอามาพอมุมนี้ครับผมมุมไหนนี่
แม่ซื้อนั่นห้องสิบแปด
แม่นี้เท่าไหร่
ห้องหมื่นแปดอะ
อ๋อหมื่นแปดครับแม่สาวนะครับผมมาเนี่ยสูงประมาณเมตรสี่สิบปลายครับหมื่นแปดแม่สาวนะครับผมตัวนี้ผู้น้อยนี่เหรอ
ตัวน้อยห้องสิบเอ็ดเกิน
ของสิบเอ็ดเกิงหมูนี่แม่นแม่นหมดกะ
ตัวนั้นขายแล้วครับ
เอาตัวนี้ขายแล้วอันนี้สิบเอ็ดเกิงครับผมหมูนี่เหรอ
แม่นี้อ่าสามห้า
แม่นี้สามห้าเนาะ
เออสามหกเกินสามหก
อ๋อสามหกเกิง
ราคาก็ดีแล้วลุง
เนี่ยโอ้มันนมใหญ่มันแยกลูกมันกะ
แม่เดียวแม่เดียวมีลูก
แม่เดียวมีลูกแล้วลูกแล้วนมมันอย่างไงมันแยกไปกะ
เปแยกลูกคน
อ๋อแยกแยกแล้วสาวหกเกิงนะฮะ วันนี้นะครับผมอันนี้แม่นวะ หมูนั้นแม่นก่อ
แม่นะ
มาใจเนาะ
มาสิบเจ็ด
อ่า อันนี้สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับผมนี่จุบนี่นะครับ สิบปลายครับผม
น้อยนะสาวสาวสี่
กู้กู้น้อยนี่สาวห้า
น้อยห้องสามห้าครับ
กู้น้อยนี่สาวห้าอันนี้กู้นี้นะครับสาวห้านี่ หัวปูนะครับนี่กู้นี้สาวห้า อ่าอันนี้ครับผมเนี่ยชุบนี้นะครับ อ่านี่ ของลุงจื้นครับนี่พี่น้องปึงใจครับนี่เจ้าของวัว ติดต่อมาได้ครับมาต่อรองแล้วครับผมขอบคุณครับมันมานะครับผม อ่ามาพอกู้นี้ครับกู้แม่ลูกครับผม
คาของสาวซี
แม่ขาวลูกเหลืองนะครับลูกแม่นะครับผมห้องสาวสี่
ต่อรองได้
ราคากู้แม่ลูกครับสาวสี่ต่อรองได้ครับกู้แม่ดำนี่แม่เนาะ
แม่แล้ว
อ่านี่ครับกู้นี้นะครับสาวสี่นะครับ
นี่
อ่าแม่ดำนี่ครับ
สามสามหมื่นสอง
อ่าแม่ดำนี่ลูกปูนะครับผมแม่ดำใหญ่นี่ครับผมสามสิบสองเนาะ อ่าลูกมันนะครับลูกปูนะครับกำลังได้สักสองเดือนนี้ บอกเกินนี้ครับนี่
ประมาณสองเดือน
กู้สองกู้นี้กะ
ครับ
สองกู้นี้ครับผมเนี่ยสองกู้นี้นะครับ
ผมนอนควายไปท่ากัน
นี่เจ้าของงัวครับผมอ่าลุงเสาครับ
โอ้โหน่ะ
พี่น้องปึงใจกับโทรมาเนอะมาต่อรองเอาครับต่อรองลุงเสาได้อยู่ขอบคุณครับมันๆครับ
เข้ม
อ่ะ
เข้ม
มาถึงจุดนี้ครับอ่ะ
ลูกลิโก้
นุ่มเนาะ
ครับสาวเดิน
อ่ะ นุ่มสาวเดือนครับผม อ่าพ่อพันธุ์อนาคตคุมฝูงครับผม นี่อ่ายี่สิบเดือนลูกลิโก้ไอ้เขาว่านะครับผม อ่าเนี่ยครับลูกลิโก้
ฮะ
อ่า ตัวไหนตัวไหน
ห้องสามสิบเจ็ดครับ
ห้องสามหมื่นเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ด เนี่ยครับ ผู้ครับลูกลิโก้นะครับสาวเดือน สามหมื่นเจ็ดราคาห้องอยู่ครับต่อรองได้นี่
ใบมี
มีใบ มีตัวเดียวนี่ครับ
ลูกได้มาคู่ครับ
อ่านี่ครับ
คู่นั้นสามสิบแปดกูไม่รู้
สามสิบเจ็ดคู่นี้ครับ
ครับลูกแม่
อ่ะคู่แม่ลูกครับผมลูกแม่ครับ นี่ครับแม่ลูกแม่นะครับนี่ลูกมันเนาะ
ครับ
ลูกมันกับขาวเนี่ยครับในตัวหนังดีดี
สามสิบสี่
ลูกแม่นะครับผมนี่แม่มันสามสิบสี่
ครับ
สามหมื่นสี่คู่นี้แม่เนาะ
กู้นั้นขายแล้วตกกู้ลำโต
อ๋อคู่นั้นขายละไหนตัวไหนคู่นะ
ครับกู้ตกกู้
ผู้เอ็มตัวผู้นะครับผม ตัวผู้นะครับผม นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนั้นสาวสามห้อง
ตัวนี้ซาสามครับห้องอยู่ครับอ่า เนื้อตัวครับโอ้บามันหน้าตา เนี่ยครับซาสาม อ่านี่นะครับชุดนี้ครับนี่เจ้าของวัวผม ไอ้ล่าเขาครับจำรูนฟาร์มครับมาได้สัมภาษณ์เมินแล้วครับหายหน้าไข่ตาครับ
เออได้
พี่น้องปึงใจกับโทรมาครับผมมาดูตัวมาต่อรองเอาครับผม
ได้มาได้มาหลายเสาละ
ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณนะมันมานะครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
เงิน
อ่านี่นะครับ อ่าสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับผมตลาดทุ่งฟ้าบดนะครับผมสันป่าตองเชียงใหม่ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็พอได้ซื้อได้ขาย แล้วก็มาถึงก็ว่าบือบานาตาสักรอยครับอาจจะเป็นว่าผมมาสายมาขวายนะครับผม นี่ครับบรรยากาศในตลาดนะครับผม ได้ซื้อได้ขายตามดัวนะครับ ตามเกตงัวครับผม อ่ะมาพอนี่ครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกดำแม่ขาวนี่เนาะ ลูกดำแม่ขาวนี่ครับ
โอ้มีไหนใบผสม
อืมผสมแล้ว
ผสมได้สี่เดือนไป
ได้สี่เดือนไปครับผมนี่
ของสหะ
ลูกดำแม่ขาวครับราคาสองหมื่นห้า ห้องอยู่นะครับนี่ ราคาต่อรองได้มีใบมีบลอดเนาะ
มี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 ใบใบเลย
เออบอกเป็นยังได้สอได้กี่เดือนก่อน
สี่เดือนไปครับ
สี่เดือนไปนะครับผมนี่ตรวจท้องได้สบายสบายนะครับ
สักเก้าเดือนหก
อ่าอ่าสักเก้าเดือนหกลูกลูกมันเป็นผู้นะครับดำผู้ นี่ผู้นี้กี่ตัวเนี่ยงัว
ฮะ
กี่กู้
ลูกลูกที่สอง
บ่ใช่อ่างัวมีกี่ตัวเนี่ยกู้เดียวนี่กะ
เออก็เขาพูดมีพูดเลย
โอ้มันอยู่ทางไหนพูดเอาอันนี้นี่เจ้าของวัว กู้นี้ครับอ่าไอ้น้อยครับของสาวห้าพี่น้องเปิงใจกันโทรมาติดต่อมาต่อรองเอาครับผมอ่าเพิ่นมีอีกอยู่นะครับผมอาจจะมาปักที่ในข้อก็ได้
เออแม่นี่เอามือห้า
อ๋อแม่นี้ตัวกะ
เออนี่ได้ห้า
ตัวไหน หมื่นห้า ตัวนี้อ่าวัตถุลูกผสม ไทยเมืองนะครับผมหมื่นห้า นี่ครับ อ่าห้าเดือนไปครับไอ้เขาว่านะครับผม มาห้าเดือนไปครับนี่เอาเปิงใจกับติดต่อมาครับผมนี่ผมใส่เบอร์ไว้เถอะ ของป้าน้อยเขาครับผมขอบคุณครับผมมันๆครับ อ่าครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับตลาดวัวทุ่งฟ้าบดก็จะ ประมาณนี้ครับผมอ่า อ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเก่าครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ